ว้าว สวยจังเลย
ไปลง
โอ้โห นั่งอยู่บนมือ อ่ะพี่การ์ดลงดีๆ
หนึ่ง
ค่อยๆลงลูก โฟกัสตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเอ่ย
ที่ไหนอะ
เนินมะปราง
ไม่โยกวะ ไม่โยกปลอดภัยดี ไปดิ ต้องมาหาเขา มากันอุ้มกันอุ้มมายืนตรงนี้
โอ้โหรักกันรักกัน
ยืน ยืนดิ เอา เฮ้ย ฟ้า
ฟ้าไปหาพี่กัดลูก
แม่หนูอยู่บนจุด
หนูที่ไหนเล่า
หนูอยู่บนจุด
ไหน
นี่
อ้าว ตูดเหรอนะ
นี่ จุด
พี่กัดจะไปขับรถแล้ว
จุด จุด จุด
พี่กัดจะไปขับรถแล้ว ว้าว จุดถ่ายรูป พี่กัดอยู่ในกรอบรูปแล้ว อ้าวน้องเอนฟา น้องเอนฟากำลังจะขับรถ กลับจังหวัดนครสวรรค์ ไปพี่กันนั่งข้างลูก
ไม่รถนักเรียนก็ต้องมานั่งหลัง งั้นฟ้าไปนั่งหลังกันขับ พร้อมยัง อ้าว ไปดิ
ยังไม่ได้กิน แล้ว
พร้อมยัง
ไปเร็ว
หนึ่งสอง
ป้าไปดูน้ำกันดีกว่าน้ำได้แล้วมั้ง ไปขับรถเก๋งมั่งดีกว่าเร็วมีรถเก๋ง
รถเก๋ง
มีซุ้มให้นั่งด้วยเห็นป่ะซุ้มนู่นสีขาวๆสวย ไปนั่งเร็วไปนั่งจิบ
จะเจออะไรสนุกแล้ว
เออนั่งกินน้ำกันป่ะ ขึ้นได้ลูก มานี่มานี่ขึ้นได้เดี๋ยวแม่พาขึ้น
พี่กะ เฮ้ย
ว้าว
ขับมอไซค์ดีกว่า
ฮะ
ขับมอไซค์
ไหน ไหน